สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เดี๋ยวเอฟจะกรอกไว้ที่ช่อง description ข้างล่าง แล้วก็ข้อความคิดเห็นด้านล่างนะคะ ว่าจะหาลัคนาได้จากเว็บไซต์ไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้ลัคนาก็เข้าไปดูตามนั้นเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโร่กันก่อนเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูตัวตนหน่อยค่ะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งคทานะคะ เป็นไพ่ของความหวัง เป็นไพ่ของโอกาส ไพ่ของความมีชีวิตชีวาความสดชื่น และก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องการเงินได้หกถ้วย หกถ้วยแปลว่าการได้รับสิ่งดีๆ ได้รับของขวัญ ได้รับความพึงพอใจในชีวิต สหัชชาได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ บางคนมีเกณฑ์ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภมาโดยแบบการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้คนนะคะ ใครที่ใครที่มองหาช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆน่ะ จะดีมากๆเลยนะคะ จะคว้าโอกาสเอาไว้ได้ แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆ เห็นไหมคะ เด็กถือเหรียญเก็บเงิน เก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำในเดือนนี้นะคะ เด็กถือถ้วยในภพพันธุ ผู้ใหญ่เมตตาและอุปถัมภ์นะคะ ปุตตะได้พบ อ่า พบปุตตะได้อัศวินถือไม้เท้าค่ะ พบอริได้เก้าดาบ อริและอุปสรรคได้ไพ่เก้าดาบ ร้าย ไพ่ร้ายขึ้นในความร้าย อ่า คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่เครียดวิตกกังวลอะไรอยู่บ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ เรื่องไม่ว่าจะเป็นภาระทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาระค่าใช้จ่าย หรือความหวั่นไหว หวาดกลัวสถานการณ์ชีวิตของตัวเอง เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองนะคะ ร้ายในที่สุดก็จะกลายเป็นดีนะคะ สิบดาบค่ะ ภพปัตตนิได้ไพ่สิบดาบ บางคน บางคนหมายถึงเกณฑ์การจบสิ่งเก่าๆเพื่อจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความรัก หรืออ่านสลับกันไปก็ได้ว่าสิ่งเก่าๆจะหวนกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ อีกครั้งมีเกณฑ์มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะย้อนหลังหวนคืนมาแฟนเก่าจะ กลับมาขอโอกาสขอคืนดีนะคะ ภพมรณะได้ The Wheel The Wheel หรือ Wheel of Fortune ค่ะ สุภาได้ไพ่แปดไม้เท้า เดินทางแล้วได้ดีนะคะ สื่อสาร สื่อสารมากๆ แล้วจะทำให้มี โชคดีในเรื่องของเงินนะคะ วาจาเป็นเงินเป็นทอง ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ วาจาเรียกทรัพย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ ภพของความเจริญรุ่งเรืองได้ไพ่การสื่อสาร ได้ไพ่การเดินทาง ได้ไพ่การเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอย่ากลัวการที่จะต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าการคว้าโอกาสใหม่ๆนั้นจะนำมาซึ่ง หนทางในการขยับขยายความมั่งคั่งให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ พูดเยอะๆ สื่อสารออกไปเยอะๆ พยายามแบบ พยายามอย่าอยู่เฉย พยายามอย่าอยู่นิ่ง แอคทีฟ ตลอดเวลานะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างมากมายเลย ความเจริญรุ่งเรืองมีทิศทางในการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะ โอ้ สิบถ้วย สิบถ้วยในภพที่สิบ ภพลอยกลางฟ้าได้ไพ่สิบถ้วย โดยปกติแล้วเอฟคิดว่า ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาในภพที่ทรงพลังที่สุด ยังไงยังไงถึงคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรที่หวั่นไหวหวาดวิตกหรือมีความทุกข์หรือเป็นเป็นปัญหาอะไรในชีวิตเกิดขึ้นนะช่วงเวลานี้ แต่ว่ามี ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนที่สิบของดวงชะตา ก็คือดาวพฤหัสอยู่ในมีน ซึ่งเป็นสิบแก่ลัคนาของชาวมิถุนนี่แหละอยู่ลอยกลางฟ้าแล้วก็ขึ้นมาตรงตามดวงดาวที่ออกมาเลยนะคะ นี่ดูไพ่ก็ออกมาตามดวงชะตาของคุณจริงๆเลย ไพ่บอกว่าต่อให้คุณจะเจอกับสถานการณ์ที่คุณต้องวิตกกังวลเครียดอะไรใดๆก็ตาม พฤหัสบดีดวงเดียวที่คุ้มครองดวงชะตา คุณก็ได้ดีในที่สุดอยู่ดี ต่อให้คุณจะเจออุปสรรคอะไรเข้ามาปะทะ ปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเครียดและหวั่นวิตกหวาดระแวงอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็จะได้ดีอยู่ดีนะคะ ดาวพฤหัสดวงเดียวส่งผลดี ก็คุ้มครองดวงชะตานะคะ ภพลาภะได้ไพ่ชาริออตสู้แล้วจะชนะสู้แล้วจะรุ่งเรือง ภพวินาศได้ไพ่ The Tower เอฟคิดว่าชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะไพ่ร้ายขึ้นมา ไพ่ร้ายขึ้นมาในภพที่ร้ายอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าร้ายนะคะ จะหมาย จะหมายความว่าความร้ายกาจนั้นพินาศย่อยยับไปนะนะคะ ศัตรู ศัตรู ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆพินาศย่อยยับไปเหมือนเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาเอาไว้อยู่ ไพ่บอกว่าคุณจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกได้แหละว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วอยู่ๆก็จะคลี่คลาย อยู่ๆก็จะมีผู้มาเกื้อหนุน อยู่ๆก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็เรื่องการเงินน่ะจะเป็นเดือนแห่งการค่อยๆเก็บเกี่ยว หรือเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อเห็นช่องทางในการลงทุน เพื่อเห็นช่องทางในการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูน อ่า ต่อให้คุณมีสถานการณ์ใดที่หวั่นใจ แต่คุณก็จะไม่ทุกข์ไปเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ อ่า คนอื่นๆเขาจะมีเรื่องทุกข์ใจ แล้วเขาก็จะเกิดปัญหาขึ้นในชีวิตจริงๆ แต่คุณน่ะอาจจะมีปัญหาให้ต้องเครียดวิตกกังวล แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เจออะไรที่โชคร้าย คุณจะเจอสถานการณ์ที่แบบหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณให้อยู่สุขอยู่สบายอยู่เสมอนะคะ ดูสิคะ เรือนที่สี่กับเรือนที่สิบน่ะ ได้ไพ่ความสบายใจขึ้นมาทั้งสองเลย พฤหัสเล็งไปที่เรือนชะตาที่สี่นะคะ แล้วก็ อ่า ทับเรือนชะตาที่สิบอยู่ณเวลานี้ ยังไงยังไงชีวิตของคุณก็ต้องได้เจอสิ่งดีๆนะคะ และความสุขความเจริญ มีเกณฑ์การได้อะไรดีๆที่เป็นของขวัญด้วยนะคะ เป็นไพ่ของขวัญขึ้นมาเด็กถือถ้วยแล้วก็หกถ้วย คุณมีเกณฑ์ได้อะไรดีๆจากคนรักคู่ครองหรือ อ่า บุพการีพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่ให้ความที่คุณให้ความเคารพนับถืออยู่ คุณอาจจะได้ลาภมาโดยเสน่หาด้วยนะคะ เหมือนได้มรดกอะไรแบบนั้นนะคะ ได้ทรัพย์สมบัติได้ อ่า ที่ดินอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ในบางคนนะ ทีนี้ อ่า เรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าไม่ใช่จะมีเกณฑ์ให้ต้องแบบห่างจากออกห่างจากคู่กรรมิกพาร์ทเนอร์แล้วแหละ ถ้าใครมีเกณฑ์จะต้องจบความสัมพันธ์กับคู่กรรมที่อยู่ด้วยกันมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอยู่ด้วยกันมีแต่เรื่องโชคร้าย มีแต่ช่วงดวงตกของชีวิต คุณก็มีสิทธิ์ว่าจะต้องแบบเดินออกมาอย่างถาวรนะคะ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ move on อย่างถาวรแล้วก็เจอคนใหม่ก็ได้นะคะ แต่ก็มีอีกเหมือนกันที่บางคนในดวงชะตาของชาวมิถุนนี้ มีบางคนที่คนใหม่จะย้อนกลับเข้ามา คนที่เคยพลัดพรากห่างไกล คนที่เคยหันหลังให้กัน คนที่เคยเลิกราหย่าร้างไปก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์ว่าจะวนกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ คนรักเก่าสูญที่เคยสูญเสียกันไปน่ะ เสียดายและจะวนกลับมาขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ไพ่อยากแนะนำชาวลัคนาราศีมิถุนว่า ถ้าอยากจะแบบ ให้โอกาสตัวเองได้เปลี่ยนสถานภาพทางการเงินไปสู่ความมั่งคั่งมั่งมีมากขึ้น ให้ลองทำอะไรใหม่ๆ และให้กล้าหาญนะคะ ให้กล้าหาญในการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองศึกษาและลงมือทำดู เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นวาจาเรียกทรัพย์ พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ สาลิกาลิ้นทองนะ หน้าทองอะไรทำนองนั้นน่ะ เกิดขึ้นได้ด้วยพลังงานของตัวคุณ คุณจะค้าขายอะไรมักจะค้าขายดีนะคะ จะหยิบจับทำอะไรมักจะสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเองได้ในช่วงนี้ จงกล้าที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะ จงกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ คนที่จะเริ่มต้นไปไปคว้าเอาความสำเร็จน่ะ เริ่มจากความกล้าหาญที่จะลงมือทำก่อน ต้องลองทำดูเลย ตัวเองชอบอะไร ตัวเองมีความคลั่งไคล้ มี passion ในงานอดิเรกสิ่งใด แล้วตัวเองทำได้ดีด้วย มีความชำนาญด้วย ลองทำไปเลย เพราะว่าจุดจุดนี้แหละ สิ่งที่ตัวเองหมกมุ่นและคลั่งไคล้นี่แหละ คนรวยด้วยสิ่งนี้มานักต่อนักแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันจะขยายความแนะนำชาวลัคนาราศีมิถุนว่าอย่างไรบ้างนะคะ ดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์ก็คือความเฉิดฉายนะคะ ฟ้าเปิดกว้างต่อให้คุณเจอสถานการณ์ที่จะทำให้คุณหมองหม่น ไม่นานคุณก็จะรู้สึกว่าหัวใจของคุณร่าเริงเบิกบานน่ะ เหมือนคุณจะมีสติคิดไตร่ตรองให้ตัวเองมีความสุขได้เสมอ ช่วงนี้คุณจะคิดบวกมากขึ้น คุณจะเริ่มสบายใจในชีวิต คุณจะมีความผ่องใสนะ มีความสดใสในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ สวรรค์สรรสร้าง สวรรค์สรรสร้างมาแล้วนะคะ นี่แหละบุญเก่ามาส่งผลถึงนะคะ พรสวรรค์ดูสิคะ คุณเป็นคนที่มน อ่า คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน คุณเป็นคนที่มี มีความสามารถพิเศษในตัวเองน่ะ ทำอะไรได้หลายอย่างอะ ลองทำดู ถ้า ถ้า ถ้าเรามีงานประจำอยู่แล้ว ถ้าเรามีอีกแบบหนึ่ง งานอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ดีให้ลองทำดู เพราะว่าสวรรค์ได้สรรสร้างพรสวรรค์เอาไว้ให้กับคุณแล้วนะคะ คุณมีของเก่าของเดิม เป็นความจำได้หมายรู้เดิมๆเก่าๆที่คุณเคยแบบเรียนรู้มาแต่หนหลังแล้วมันติดตัวมาเป็นพรสวรรค์ของคุณลองเอาออกมาสร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์การงานอาชีพให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีอนาคตที่รุ่งเรืองและลองทำเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณก็ไม่ได้แพ้ใครนะ ความสามารถของคุณก็ไม่ได้แพ้ ไม่ได้แพ้ใครนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำมันจะสร้างความเจริญให้กับคุณแน่ๆ โดดเด่น <laughs> เป็นแกะดำที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ถอดจิตค่ะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีมิถุน มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว ดาวประจำตัวของตัวเราเองนะคะ ดาวพุธ จะย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ไปอยู่ในสังคมที่โดดเด่น แล้วได้ตำแหน่งดีมากๆ ได้ตำแหน่ง มหาจักรราชาโชคในราศีสิงห์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี่แหละกลางเดือนนี่แหละ มหาจักรราชาโชค แล้วคิดดูสิคุณจะพุ่งรุ่งแรงขนาดไหน ถ้าคุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะหาทรัพย์ได้มาก เอามาเข้าตัวเอง แล้วคุณก็จะได้เปิด อ่า เปิดตัวน่ะ เปิดตัว เปิด ลักษณะตัวตนที่แท้จริงของคุณมีศักยภาพใด มีความรู้ใด มีความเชี่ยวชาญใด คุณจะได้นำออกมาเผย เปิดเผยให้กับคนอื่นเห็น และคนอื่นจะรู้สึกทึ่งจริงๆในความรู้ความสามารถของคุณนะคะ คุณจะโดดเด่นมากๆ ใครที่อยากมีชื่อเสียงให้ลองทำดู ใครที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ สื่อโซเชียล ค้าขายออนไลน์ ลองหาวิธีทำดูนะคะ และช่วงนี้คุณจะเริ่มมีมีพลังงานจิตที่ดีมากๆเลย ไพ่ของการถอดจิตออกมาบอกแบบนี้นะคะ ก็คือบางทีแล้วชีวิตของคุณก็ไม่ได้เจอแต่เรื่องโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างหรอกนะคะ มีเรื่องโชคร้ายบ้าง มีเรื่องโชคดีบ้าง แต่คุณจะสามารถเอาตัวเองออกมามองประ ประสบการณ์ที่เราได้รับนะ คุณเจอช่วงเวลาที่แย่ ช่วงเวลาที่ร้าย หรือช่วงเวลาที่ดีก็ตาม นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชาวลัคนามิถุนคุณดูเหมือนจะไม่เอาจิตตัวเองไปผูกพันว่าตัวเองเจอสถานการณ์นั้น คุณเหมือนจะถอดจิตออกมาแล้วก็มองเข้าไปในสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังประสบพบเจอ แล้วคุณก็ไขแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ คุณจะมีความสุขุมรอบคอบ มีความมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่คุณจะตัดสินใจอะไรใดๆนะ คุณตัดสินใจราวกับคุณเป็นกูรูของตัวเอง คุณเป็นอาจารย์ของตัวเอง คุณเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำเป็นไกด์แดนซ์ของตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาเลย เป็นผู้นำทางให้กับตัวเองได้ในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาแห่ง อ่า แห่ง <laughs> เป็นช่วงเวลาแห่งปัญญาที่เปิดกว้างนะคะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ ถ้าเอฟพูดแบบผิดๆถูกๆนะคะ เปิดอีกนะคะ สำหรับนี้มาดูเลยค่ะ แบ่งเบาภาระของคุณนะคะ บางคนได้เจอแบบถ้าใครมีลูก ลูกก็จะเป็นอภิชาตบุตรนะคะ สิ่งที่เอฟเห็นนะ <laughs> พบปุตตะได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ลูกจะน่ารักมากนะคะ ลูกจะให้ความเคารพ ลูกจะเชื่อฟัง ลูกจะเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ ลูกจะแบบดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ หรืออ่าถ้าเกิดว่ามีผู้อุปถัมภ์อยู่แล้ว คุณก็จะยิ่งถูกรัก ถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดี และความรักก็ดีงามนะคะ ความรักก็ดีงาม ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้ ปัญหาจบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ คุณผ่านวิกะวิบากกรรมรอบสุดท้ายมาแล้ว ถ้าหากว่ามี คู่รักคู่ครองอยู่แล้ว ที่ผ่านมาอะไรที่เป็นปัญหานะจบสิ้นทุกอย่าง เปลี่ยนชะตากรรมของคุณไปสู่การเป็นคู่ครองที่ยั่งยืนและก็ดีงามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณกำลังจะเจอสถานการณ์ที่แบบบางคนมีสิทธิ์หมดหนี้หมดสินเลยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หรือบางคนเริ่มแล้วแหละ เริ่มเห็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นในเรื่องของสถานภาพทางการเงิน คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องแบกอะไรมากมายอีกต่อไปนะ คุณจะไม่มีความเหนื่อยความหนักและความกดดันของของความรู้สึกว่าติดหนี้ติดค้างใครอะไรนะคะ เอฟคิดว่าคุณจะสง่าผ่าเผยแล้วก็มีความสบายใจขึ้นอย่างมากมาย คุณจะสุขภาพแข็งแรงขึ้นมากๆด้วยนะคะ นี่การแบ่งเบาภาระขึ้นมานี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาส่งผลถึงแล้ว บุญเก่ามาส่งผลถึงแล้วนะคะ Wheel of Fortune สวรรค์สรรสร้างนะคะ Prosperity ใช่เลย เงิน เงินโปรยปลายลงมานะคะ เหรียญทองคำโปรยปลายลงมาสู่ชีวิตของคุณ โอ้ ใครที่ดวงดีมากๆก็เข้าขั้นเศรษฐีเลย ใครที่ดวง ดวงของเราจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราสร้างทานบารมีมาต่างกันนะคะ ใครที่ดวงดีมากๆก็จะเลื่อนระดับไปสู่ขั้นตอนของการเป็นเศรษฐีนะคะ ใครที่แบบ บุญเก่าส่งผลถึง แต่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมีเจตนารมณ์มาเป็นเศรษฐีอะไรขนาดนั้น คุณก็ต้องหมดภาระหนี้สินแล้วแหละ คุณจะได้อยู่ อยู่ในชีวิตของตัวเองแบบผ่องใสทางอารมณ์ มีชีวิตที่อยู่ดีมีสุข ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระทางการเงินนะคะ ใช่เลย Career อาชีพ บางคนมีเกณฑ์ได้ทำงานอาชีพอะไรก็ตามที่จะพาคุณไปสู่ความรุ่งเรืองนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนงานสามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนแล้วได้ดีแน่นอนชาวมิถุนนะคะ เพราะอะไรดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการงาน เช่นนี้ได้ตำแหน่งเกษตร เกษตราธิบดีดีมากๆ ดีที่สุด ดีมากๆ ถ้าจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ว่าจะทำให้เปลี่ยนช่วงนี้เปลี่ยนแล้วได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เพราะคุณกำลังจะได้มีความสุขและความมั่นคงกับงานที่ตัวเองทำอยู่อย่างแน่นอนนะคะ หรือมีงานประจำอยู่แล้ว อยากจะได้รายได้พิเศษ อยากทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วแบบกลัวว่าตัวเองจะขายไม่ดี กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ กลัวว่าตัวเองจะไม่มีศักยภาพ อย่ากลัว ลองลงมือทำไปก่อน แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเองคิด คุณจะมีอาชีพที่พาตัวเองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเจริญพิพัฒน์สวัสดี prosperity นะคะ ความมั่งคั่งมาถึงแล้ว ภาระอะไรทั้งหลายแหละจะผ่อนคลายภายในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณสบายใจและสดชื่นในหัวใจอย่างที่สุดนะคะโอ้ different ความแตกต่าง Hope นี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรักที่เลิกแล้วต่อกันไป บางที แต่ก่อนรู้สึกว่าไม่พิศวาสคุณ ไม่เสน่หาต่อคุณ แต่ว่าณช่วงเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วเขาคนนั้นคนเก่ามีแววที่จะกลับมาด้วยความหวัง ด้วยความหวังมากมายจริงๆ หลังจากที่คุณรักตัวเองนะคะ self love หลังจากที่คุณรักตัวเอง หลังจากที่คุณให้เกียรติตัวเอง เขาจะมีความหวังว่าอยากจะกลับมาเพื่อรื้อฟื้น ความทรงจำดีๆร่วมกับคุณ และอยากจะไปต่อกับคุณให้ดีที่สุด กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ให้ดีที่สุดเลย restart แล้วเชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้มั่นคงและแข็งแรงและดีงามมากกว่าเดิม สำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบเนื้อคู่ที่อาจจะมีความแตกต่างบ้างอยู่นะคะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะมีความสุข มันจะไม่เหมือนแบบ มันจะไม่มีอะไรเหมือนกันไปซะทุกอย่างนะคะ แต่คุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะชอบตัวเองตอนที่ได้อยู่กับเขา คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองเมื่อคุณได้อยู่กับเขา คุณจะรู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวเอง และรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าตอนที่ได้อยู่กับเขาแบบที่คุณหวัง คุณจะได้อยู่กับคนที่ทำให้คุณรักตัวเอง คุณจะได้อยู่กับคนที่ อ่า ใส่ใจคุณ และเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเลยว่าความรักของคุณอยากจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นดาวประจำเรือนการงานของคุณแล้ว ยังเป็นดาวประจำเรือนความรักคู่ครองอีกต่างหากนะคะ ดาวเดินดีแล้วค่ะ คนโสดพบคู่ คนมีคู่อยู่แล้ว คู่จะยิ่ง อ่า ใส่ใจดูแลคุณมากขึ้นให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ใครที่รอคอยคนรักเก่า คนรักเก่ามีแก มีเกณฑ์หวนกลับนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมา นี่ไง ฟื้นฟู เยียวยา restart ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง regeneration นะคะ การฟื้นฟู การเยียวยา โอ้ ใช่เลย Between World แล้วคุณออกมาจากยุคมืดของชีวิตแล้วนะคะ Go the distance แล้วจากนี้เป็นต้นไปมีชีวิตแบบผาสุกร่มเย็นไปยาวๆเลย ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณโดดเด่นมากๆ คุณจะได้รับการเคารพนับถือจากบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ ใจของคุณจะเป็นสุขร่มเย็นผาสุกร่มเย็นขึ้นมากมายเหลือเกิน แล้วปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา คุณจะแก้ไขเสมือนว่าคุณเป็นคนนอกแล้วคุณจะไม่ค่อยเอาใจไปทุกข์ คุณไม่ค่อยเอาใจไปจมว่ามันเป็นเรื่องของเราอะไรเท่าไหร่ เราเจออะไรเราก็แก้ไขไปณ ณ หน้างานไปเลย เราไม่ต้องทุกข์กับอะไรมากมาย คุณจะกลายเป็นคนเช่นนี้ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่น ทำอะไรหยิบจับอะไรมักจะได้ผลลัพธ์ในแบบที่ประเสริฐแท้นะคะ Regeneration มีเกณฑ์ว่าจะได้ ฟื้นฟูเยียวยาความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆ ให้แจ่มใสมากยิ่งขึ้น คุณหลุดพ้นมาจากช่วงวิบากกรรมที่จะต้องเจอความรักร้าย ความรักแบบ toxic relationship แล้วไม่ว่าคุณจะเจอคู่แบบไหนหรือเป็นคนโสด คุณจะเจอสถานการณ์ที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณ และเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณ และทำให้คุณมีความสุขผาสุกในความรักไปตลอดเลย ถ้าคุณเป็นคนโสดนี่ถือว่าโชคดี เพราะว่าอะไรคุณเติบโตอย่างรักตัวเองขึ้นมาได้ก่อนที่คุณจะเจอคู่ แล้วพอเจอคู่คนนี้คุณจะไปด้วยกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ Go the distance ไปด้วยกันระยะยาวนานของชีวิตตราบชั่วชีวิตอะไรแบบนั้น แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วคนคนนี้แหละเป็นคู่ของคุณ แล้วเขาจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ คุณกับเขาเหมือนผ่านอะไรร่วมกันมา แล้วก็เติบโตร่วมกันมา แล้วก็เกื้อกูลกันอย่างที่สุด แล้วสุดท้ายต่างคนต่างก็มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เติบโตในจิตวิญญาณมากขึ้น แล้วจากนี้ต่อไปอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกร่มเย็นไปตลอดชั่วชีวิตนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่รอแฟนเก่าแฟนเก่าจะวนกลับมา อาจจะวนกลับมาถ้าเขาดีจริงนะ ถ้าเขาดีจริงเขาถึงจะวนกลับมาเพราะอะไร ดาวดีคุ้มครองดวงชะตาใครที่ไม่ดีเขากลับมาไม่ได้นะคะ ดาวดวงดีเลิศประเสริฐศรีคุ้มครองดวงชะตาคุณ ถ้าเขาดีจริงเขาถึงจะกลับมาได้ ถ้าเขาดีไม่จริงคุณจะพบคนใหม่ แต่มีเกณฑ์สูงว่าเขาจะกลับมารื้อฟื้นแล้วดียิ่งกว่าเดิมแล้วอยู่กับคุณไปยาวๆ ถ้าใครที่พบคู่อยู่ แล้วคุณกับเขาไม่ใช่คู่แท้ เขาก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดี แต่เขาไม่ได้มีเหตุปัจจัยที่จะเกื้อกูลคุณได้ ก็มีเหตุที่จะต้องออกห่างจากกันนะคะ เขาก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดีหรอก เพียงแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไปด้วยกันไม่ได้ ไม่มีเหตุและปัจจัยที่เกื้อหนุนกันมาก่อน ต่างคนต่างมีคู่แท้ของตัวเอง ก็มีเหตุให้ต้องจบกันไป เพื่อที่ว่าจะได้เปิดประตูบานใหม่ให้ตัวเองได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตนะคะ ตามที่คุณปรารถนาและจะทำให้คุณมีความสุข นี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ